สวัสดีด้วยนะคะวันนี้ก็มาอยู่กับดีเจเปิ้ลเกมเมอร์กับ channel สมพรพัฒนาอีกแล้วนะครับวันนี้ผมจะมา วาดภาพตัวละครของผมเองเลยครับ ใครอยากเห็นบ้าง ครับส่วนแรกผมก็จะเริ่มจากตรง เด็กก็ไม่ใหญ่หรอกมั้ง ตรงหัวนะครับ นี่ส่วนหัว ว่าส่วนแว่นดำ ตอกแว่นเพิ่มดีกว่า เดี๋ยวแว่นมันไม่เท่ แล้วก็ระบายส่วนผมเลยนะครับ ระบายเลยระบายเลย ถือมาอยู่ โอเคได้ส่วนเสื้อแล้วก็ระบายไปเลย ระบาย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  โอเคระบายเสร็จแล้ว ขึ้นส่วนผมหน่อยแล้วกัน โอ้ใช่นะครับกิจกรรมที่ผมบอกไว้ได้เพียงเสี้ยวพิเศษนะครับผมทำเล่นๆเฉยๆฝึกซ้อม ไม่แน่จะมีกิจกรรมจริงๆเกี่ยวกับเพลงนั้นอีกนะครับแต่ว่า ไม่เอาดีกว่าขี้เกียจ ไม่เอา เดี๋ยวแม่งลีลาใหญ่ นี่ครับก็จะเป็นชุดหนังนะครับ เดี๋ยวคัดไปตอนที่ผมตกแต่งตอนนะครับ โอเคครับเสร็จแล้ว ตามคำเตือน กดติดตามด้วยช่อง PK ของเรานั่นเองนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการออกคลิปมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ โอเค ใครอยากเอาตัวละครผมไปทำแบบไหนก็ได้นะครับทำไปเป็นตัวละครตัวเองที่มันไม่เหมือนตัวละครของผมสักทีเดียวเลยก็ได้นะครับ นี่ผมวาดตัวละครที่ผมแบบว่า เอ้ยเป๊ะว่ะนี่ก็วาดเล่นๆนะครับใครไม่วาดที่รู้ไม่ใช่ผมแน่ นี่ครับตัวละครผมตอนที่ผมวาดครั้งแรก ผมก็ว่าพอใจอยู่แหละนะครับ แต่ว่าผมก็อยากมา นี่ก็ตัวละครผมเหมือนกัน นี่ตัวละครผมเหมือนกันนะครับ ผมก็แค่อยากจะมาวาดให้ดูเฉยๆอันนั้นแค่ผม นี่ผมซ้อมมาถือว่า เอ้ย สวยว่ะ เลยมาวาดอันนี้ นี่ขึ้นมา ครับ นี่คือตัวละครผมสำหรับวันนี้ สวัสดีด้วยครับ อีกอย่างกดติดตามผมเยอะๆด้วยนะครับ บอกพี่พ่อแม่พี่น้องให้กดติดตามด้วยนะครับ แล้ววันนี้สวัสดีครับ